กราบสวัสดีพ่อแม่พี่ป้านะอาปู่ย่าตายายทุกท่านนะวันนี้เราก็อยู่ใน Blue Archive กันอีกเช่นเคยนะครับ เนื่องจากวันอังคารที่ผ่านมานะฮะก็มีการอัปเดตของ แกรนด์เรดบอส ตัวนี้เข้ามานะครับ เป็น แกรน ฮิโรนิมัส ไฮโรนิมัสนะครับ โอเคไฮโรนิมัสนะ แต่ก่อนชื่อบอสจะเป็นภาษาอังกฤษนะครับ ตอนนี้เขาทำให้เป็นภาษาไทยแล้ว อ่านง่ายๆ สบายๆ โดยเฉพาะไอ้ไอ้บอสอะไรนะที่ฮอตฮอตอ่ะ เอช โอ ดี อ่ะ อ่านฮอตฮอตอะไรเนี่ย <laughs> หัวจะปวด มา เดี๋ยวเรามาเล่นบอสตัวนี้กันเลยนะครับ ขอเริ่มจากสีที่ยากที่สุดก่อนเลยนะครับ ยากสุดเป็นสีเหลืองนะ สีนี้บอกเลยว่ามิกะแบกมาก ไม่มีมิกะนี่โอ้ยบอกเลย insane นี่เป็นอะไรที่ลำบากจัดนะ
อืม
ลำบากที่สุด มาดูทีมนะครับ ทีมเขาเป็น main damage เพียงตัวเดียวในในทีมนี้เลยนะครับ เพราะว่าตัวอื่นทำ damage ไม่ได้สักคน มีเจ๊เขาเป็น main อยู่คนเดียวนะ ตัวอื่นจะเป็นคอย heal คอย buff ให้นะครับ ส่วนอุยชุดว่ายน้ำเนี่ย นางอาจจะยืนไม่ค่อยไหว เพราะว่าสามดาวนะ บอสระดับ insane เนี่ย ตัวละครที่ต่ำกว่าสี่ดาวลงไปยืนยากมากเลยนะครับ แทบยืนไม่ได้แต่จำเป็นก็ต้องเอามานะทำไงได้นะ โอเค เดี๋ยวเราไปตีกันเลยนะฮะสำหรับฮิโรนิมัสสีเหลือง
まだあるんです。
ก่อนอื่นเลยนะครับ
知らない。
จังหวะแรกให้เราฮิวตะเกียงไปก่อน
テストを開始しますよ。
เปิดมาต้องฮิวนะครับ เพื่อลดเกราะของมันนะ เกราะของมันขึ้นอยู่กับตะเกียงที่เราฮิวได้นะครับ แล้วเราก็ลดคอร์สไปให้มิกะนะครับ
おかわりならたくさんありますよ。
แล้วก็เล็งตะเกียงตัวนี้เลยครับ ยิงทำลายทิ้งไป
あなたたちは通れないよ。
อ่า จากนั้นครับ เราก็ลดเกราะเลยครับ เป็น damage ไฟยิงเหลืองไม่เข้าก็จริง แต่เราจะลดเกราะของเขานะของบอส
わかりました。
อ่า จากนั้นก็
これはどうかな。
ดื่มเครื่อง
用意しておいて。
ดื่มเครื่องดื่มเย็นๆนะฮะ
正解でした。
อืม
อ่าแก้ร้อนดับกระหาย
แก้ร้อน ใจเย็น
私はこっちだよ。
แล้วก็ลดคอร์สให้มิกะนะครับ
給食部の特製おせちです。
แล้วก็เปิดองค์หญิงนะครับ องค์หญิงจากโรงเรียนแอเรียสนะครับ
なるほど。じゃあ
เดี๋ยวในอนาคตจะมีชุดว่ายน้ำกับเขาเลยนะ บอกเลยว่าเด็ดมาก
ひゃくてん満点、花丸です。
อืม
ไป
ここから先は進ませないよ。
อืมหายไปสิบกว่าหลอด
ありがとう。
ถึงจะได้ ลดคอร์ส
真心いっぱいですよ。
อ่าฮิวฮิวต่อ
これで
องค์หญิงมีความสามารถในการฮิวเรื่อยๆนะครับฮิวเรื่อยๆเลย
役に立てるのなら。気をつけてください。狙いは正確。
เราจะฮิว เนี่ย แล้วก็เพิ่มหลบหลีกให้กับทีมด้วยนะครับ ดีมาก
ありがとうございます。
แล้วก็ buff ต่อแล้วไม่รอ ดื่มกาแฟ
冷えてますよ。大丈夫。
แล้วก็ฮิวตะเกียงครับลดเกราะเข้าไปอีก
よくできました。
บางลงไปอีกนะ แล้วก็มิกะก็ยิงอัดเข้าหน้าจังหวะนี้ครับ
あなたたちは通れないよ。
อืม ลดคอร์สต่อ
給食部の特製おせちです。
ลดเกราะต่อ
逃がさない。
ตอนนี้ตะเกียงยังฮิวไม่ได้ครับ ตะเกียงติด debuff อยู่นะครับ ทำให้การฮิวลดลงถึง
遠慮しない。
แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เลย ฮิวตะเกียงไม่ค่อยเข้านะช่วงนี้
これはどうかな。
รอให้อ่า debuff หายไปแล้ว แล้วก็ฮิวปึ้งเดียวเต็ม
次もこの調子で。
แล้วก็ยิงอัดเข้าหน้าไปจังหวะนี้
あなたたちは通れないよ。ありがとうございます。
อืม ร้อยสิบสองหลอดครับ ลด
おかわりならたくさんありますよ。
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว หายแล้ว อุย อุยโดนเล็งเป้าอ่ะ ทำไงอ่ะ นี่ฮิว
逃がさない。じゃあお願い。
ฮิวแบบเร่งด่วน อ่า โอเค ช่วยได้แล้ว
ここは私が守るから。
ในกรณีที่มีเลขนับถอยหลังนะครับ อยู่บนหัวใครคนนั้นจะโดน damage นะฮะ
อืม
แก้วิธีแก้คือเราต้องฮิวให้คนนั้นเลือดเต็มนะครับ มันถึงจะหายไป
給食部の特製おせちです。狙いは正確。
เรามีองค์หญิงคอยฮิวให้เรื่อยๆนะครับ
遠慮しない。
นี่เป็นไงล่ะ โคตรดี
あなたたちは通れないよ。
เพิ่มหลบหลีกให้อะไรให้ โอ้ เป็นตัว support เป็น tank support ที่ดีมากเลยนะครับ
真心いっぱいですよ。
ตอนนี้ตะเกียงหมดแล้วนะครับ คือลดลดเกราะจนแบบถึงขีดสุดแล้ว ตอนนี้บอสโดน damage หนักมาก แล้วก็ buff ดื่มกาแฟ
飲みますか。
เขา phase สองครับ phase สองตอนนี้บอสจะสามารถใช้ท่าไม่ตายใส่เราได้นะ
早く片付けましょう。
ไม่ว่าคุณจะมีเลือดเท่าไหร่เลือดเราจะเหลือหนึ่งทุกคนเลยนะครับ เป็นท่าไม่ตายที่ what the fuck มาก
ここから先は進ませないよ。
อ้าว
気をつけてください。
เพราะว่ามันทำให้เลือดเราเหลือหนึ่งทุกคนไง
真心いっぱいですよ。
ถ้าโดนบอสสะกิดอีกทีก็ตายเลยนะ
じゃあお願い。
อันตรายมาก
狙いは正確。
เราต้องเก็บฮิวเผื่อเอาไว้ด้วยนะครับ เผื่อโดนท่าไม่ตายแล้วฮิวกลับขึ้นมาทัน
ここは私が守るから。
อันตรายจริงนะ ตายยกตี้ได้เลยนะครับ จังหวะนั้นน่ะ
真心いっぱいですよ。
そっちはその
เนี่ยมันกำลังแบบตั้ง
ちゃんと
ตั้งท่าแล้วมั้งน่ะ
冷えてますよ。
ใช่ไหม
これはどうかな。まだいける。
逃がさない。
ここは私が守るから。
เฮ้ยเจ็ดวิไม่ทัน ไม่เป็นไรเอาเดี๋ยวรอทีมที่สองเอา บอสไม่ออกท่าไม่ตายเลยนะบอสไม่ออกท่าไม่ตายนะ เจอทีมที่สองทีมที่สองก็โอ้ย บอกเลยติดติดขัดขัด ทีมที่สองก็จะมีดังนี้เลยนะครับ คือยูสึน่ะเป็นตัวที่ชนะทางบอสนะแต่เล่นค่อนข้างยากนะครับเพราะว่า หนึ่งเลย
อืม
นางมี crit rate ที่ต่ำมากนะครับ ถ้านางยิงออกไปแล้วไม่ติด crit เนี่ย damage นี่หายไปประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ได้นะเพราะว่า นางถือปืนยิงระเบิดเนาะแล้วก็ นางมีค่า crit ที่ต่ำมากเลยนะครับ
やってみます。
ถึงแม้ว่า คือ skill นางอ่ะบวกความเสียหาย crit ค่อนข้างสูงมากนะครับ แต่ crit rate ต่ำ ถ้าไม่ติด crit จริงๆก็คือ damage แทบหายไปหมดเลยนะ ต้องต้องแบบหวังพึ่งโชคขนาดเอาอาโกะ buff crit rate ให้แล้วนะครับ นางก็ยัง ไม่ติด crit นะครับยากเหลือเกินนะเดี๋ยวไปลองดูว่าวันนี้ผมจะมีดวงในการตีบอสวันนี้หรือเปล่านะครับ <laughs> ขนาดตีบอสยังต้องพึ่งดวง โอเค เช่นเดิมครับเปิดมาก็ต้องฮิวตะเกียงก่อนนะ
続けていきます。
ลดเกราะก่อนอ่ะฮิวไป
補給品を受け取ってください。
อ่าแล้วก็ยิงตะเกียงตัวนี้นะครับ ให้อิวริเป็นคน ซันโว
これでとどめだ。
ซันโวนั่นแหละ
ありがとうございます。
แล้วก็ buff crit rate ให้กับยูสึครับเตรียมพร้อมครับเตรียมยิงเตรียมยิง
判明している戦闘データを送ります。
ขอให้ติด crit crit ไหมจะมาดูกันครับ
頑張ります。
ดอกแรก crit ไหมครับ
行きます。
ไปแล้วตุ้มไม่ crit ครับขอบคุณ
痛いの痛いの？
ยิงซ้ำไปครับยิงซ้ำ
そんなに見たいなら。
ดวงไม่ค่อยมีฮะดวงไม่ค่อยมี อืมนี่ก็ไม่คริเหมือนกันชิบหาย
風紀委員会からの支給
大事に使ってくださいね。
อ่าใส่เกราะให้เพื่อนหน่อยนะ
さあ、起きる時間よ。
ไปเลย
これは痛いわよ。
ใส่เกราะ
はい、
ใส่เกราะแล้วทรงพลังรู้จักไหม เอาแล้วครับโอ้
ありがとう。
ชิบหายแล้วไม่เป็นไรถึกถึกแทงได้ บัฟกิเลตไปครับตรงนี้
あとはお任せしますね。
เรามาลุ้นครับดอกนี้จะออกคริหรือไม่นะ
一息ついたら行くわよ。
ยิงไปแล้วครับ
これが
ไปแล้ว
調節の苦しみ痛いの痛いの？飛んでけ
โอ้ไม่คริครับขอบคุณครับ
これでとどめだ。
อิโอริบอกเดี๋ยวซัดให้อิโอริก็โอ้ดอกแรกก็ไม่ขี้ดอกสองก็ไม่ขี้ขี้ดอกที่สาม แล้วยิงซ้ำไปจังหวะนี้ครับ
よく見てなさい。
เอี้ยงไม่คลิอีกเช่นกันครับ what the fuck มาก
補給品を受け取ってください。風紀委員会からの
โอ้โหทีมสอง
ありがとう。
ใส่เกราะก่อนใส่เกราะก่อนกันตายฮะ
お、サンキュー。
ありがとうございます。
ตูมโอเค
これは痛いわよ。
บวก crit rate ไปครับจังหวะนี้ครับ
分析完了。
crit rate อีกสามสิบเปอร์เซ็นต์
弱点が把握済みです。
痛いの？
โอ้บอสออกท่าไม่ตายโอ้ เลือดเหลือหนึ่งอะทุกคนฮะแต่ไม่
ありがとう。
ไม่มี skill heal
ください。
heal ตัว damage ก่อน
具合の悪い方から順番に。
damage เราโอ้โหเกือบไปแล้วเลือดเหลือหนึ่งอะทุกคน จอใส่เกราะ
こっち。
ここ、
お、サンキュー。
ちょっと。ありがとうございます。
一息ついたら行くわよ。
อืม เดี๋ยวนะไม่มีฮิวเลยอะริบหายแล้ว
分析完了。弱点は把握済みです。
ありがとうご
ไม่เป็นไร
はい。
ยอมสละเอือไปแล้วหนึ่ง
ニトロよ。痛い痛い
計算外の貯金。
ปึ้มโอ้โหเก้าหมื่นไม่คิถ้าคิประมาณสามแสน
飛んで感謝するわ。大事に使ってくださいね。
ไม่คิเก้าเก้าหมื่นนะอุ้ย โดนเข้าไปดอกนี้ครับ
これは痛いわよ。
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
くらえ。
สวัสดีค่ะ
อืม สามหมื่นไม่คลีครับจังหวะนี้ครับ
ついたら
ใส่เกราะ
มีเป๊ะ
こっち。
ใส่เกราะแล้วทรงพลัง
ここ、ちょっと暑いわね。
サンキュー。
ฮิวตะเกียงครับ
具合の悪い方から順番に。
อืมยังรอดครับเลือดปิ่มๆฮะจังหวะนี้
มาเลย
痛いの痛いの。
計算外の貯金。
แต่ว่าน้องยังไม่ได้ลงมอดใหม่
感謝するわ。
เอาแล้วบอสก็ดับครับ
เย้
お疲れ様でした。
ฮัลโหล
เราชนะใช่ไหม
หยัง
ใช่
กำลังอัดคลิป blue archive อยู่นะฮะ ดูได้ดูได้ อ่านี่คือทีมเหลืองยากสุดนะครับเดี๋ยวเราไปดูทีมฟ้าที่ soft ลงมาหน่อย soft ลงมาหน่อยแต่ถามว่ายากไหมยากอยู่นะฮะ
หนูไปก่อนนะบ๊ายบาย
bye bye ครับ ทีมนี้ก็ จะมีตัวแบก damage ก็คือวากาโมนะครับวากาโมเนี่ย crit rate ค่อนข้างสูงมากนะครับ crit rate ประมาณ เจ็ดแปดร้อย ก็ ยิงติด crit บ่อยอยู่นะครับเลยไม่จำเป็นต้องเอาพวก buff crit rate ให้นางเท่าไหร่นะฮะเราจะไปเน้นพลัง โดยให้
何？
คายโยโกะปีใหม่ในการ buff นะครับคายโยโกะเนี่ยจะ buff ความสามารถในการ ยิงศัตรูที่เป็นเกราะสีฟ้าได้แรงขึ้นอีกนะฮะเพราะบอสเป็นเกราะฟ้าใช่ไหมล่ะ
อืม
ทีนี้ เราไม่ต้องห่วงเท่าไหร่เพราะเรามี
どうですか？
ยูกะชุดพละนะครับ
活動的かつ合理的でしょ？
ในการ ใส่เกราะและทรงพลังนะ ก็ตามนี้เลยนะครับผม นี่เลย main damage ของเราวากาโมนะ ไปบอสฟ้าเมื่อไหร่ก็มีวากาโมเมื่อนั้นนะครับ แต่ถามว่า ถ้าเราไม่ใช้วากาโมได้ไหม ผมมีแนะนำก็คืออลิสเมดนะครับ สามารถใช้แทนวากาโมได้ แต่ คนที่ใช้วาเอ่ออลิสเมดเนี่ยต้องไปทำบุญเยอะๆเหมือนกับ ยุสึเมื่อกี้นะครับ ถ้าไม่ติด crit damage หาย แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผม นะ ติด crit ยากมาก ผมขอบอกเลย <laughs> ยิงไป แปด ที อย่างเมื่อกี้ แปด ที ติดมาสองครั้งนะ crit แค่สองครั้งเอง ขนาดมี buff แล้วนะ โอเค เดี๋ยวเราไปดูกัน มา บอสเกราะสีฟ้านะครับ
移動しましょう。
隠れるわ。
เหมือนเดิมฮะเหมือนเดิม
支援をお願い。
ฮิว
ひゃくてん満点、
ฮิวตะเกียงไปก่อน
花丸です。
จากนั้นนะครับ
移動しましょう。
ลดครอส
真心いっぱいですよ。
แล้วก็ยิง
ありがたい。
ตะเกียงตรงนี้ทิ้งไปนะ อ่า แล้วก็ buff
はい、
คายาโกะเป็นทาสแมวนะ
お守り。
คายาโกะเป็นทาสแมว อะไรอะไรก็จะมีแมวติดอยู่เสมอนะครับ รักแมวมาก
ここを少し補強しておきましょう。
ありがたい。
เออ
แล้วก็นี่ครับใส่เกราะแล้วทรงพลังนะ
びっくりしました。
思ったより早い。
ありがとうございます。
แล้วก็ฮิว
確認。
โอ้ฮิวตะเกียงยังมี debuff อยู่ ไม่เป็นไรครับ รถครอส เอาหาวากาโมไม่เจอ วากาโมอยู่นี่
おかわりならたくさんありますよ。
โอเค ยิงไปครับ โอ้เดี๋ยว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  เห็นอะไรไหมเมื่อกี้เนี่ย วากาโมโดนช็อตเดียวแล้วบินเลยฮะ
อืม
โดนช็อตเดียวร่วง
ขนาดปลาคำม่วงนะ
<laughs> เริ่มใหม่ดิครับ รออะไร โดนช็อตเดียวร่วง
น่าสงสาร
ผมยัง เอ๊ะ เลือดเต็มเต็ม เอ้า ทำไมร่วงวะ นี่คือวากาโมแพ้ทางบอสนะครับ เพราะว่าเกาะแดงแล้วบอส บอสก็ตีเป็นสีแดงนะฮะ ก็นั่นแหละช็อตเดียวหายเลยครับ สำหรับตัวละครที่แพ้ทางนะ จะโดน damage คูณสองครับไม่ต้องแปลกใจฮะ
給食部の特製おせちです。
ありがたいことです。
โดนทีเดียวหายครับ ร่วง
よくできました。
逃がしませんわ。
隠れます。
อืม buff ไปครับ
はい、この
จากนั้นเราจะไม่ใส่เกราะและทรงพลังแล้ว
真心いっぱいですよ。
びっくりしました。ありがとう。
ยิง
一息ついたら今日よ。
เปี้ยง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  ไม่ขี้เลยนะ โอ้โห เห็นแล้ว วากาโมไม่ยอมขี้เลย
ここを少し補強しておきましょう。
อ๋อแทนเลยเนี่ย
ありがたい。
良い一年。
ありますように。
อืมขนาดอัตราติดคริสูงนะ ทำไปเล่นไปเจ็ดแปดร้อยนะ
真心いっぱいですよ。
อ่ะยิงไป
ここでお亡くなりになりなさい。
เปี้ยงเปี้ยงเปี้ยงโอเค พอมีคริอยู่บ้าง แล้วก็ ฮิวตะเกียงครับลดเกราะไป
よくできました。気をつけてください。
興味深い結果ですね。
おかわりならたくさんありますよ。
一息ついたら行くわよ。ありがとう。
ยิง
逃がしませんわ。
บอส skill มาครับฮิวเพิ่มเลือดก่อน เดี๋ยวโดนช็อตเดียวร่วงอีก หาย อันตรายมาก
はい、この通り。
良い一年でありますように。
อืมคริดอกนี้ครับ หายไปสี่หลอด
かわいい。
เน้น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 
給食部の特製おせちです。
びっくりしました。
ขอแบบคริแบบรัวๆ
次もこの調子で。
ありがたくもらえ
เอาฮิวให้ผิดตัวหมด จะฮิวตะเกียง
興味深い結果ですね。
悪霊退散ってことで。
給食部の特製おせちです。
ฮิวตะเกียง
よくできました。
เออ แล้วก็ยิงซ้ำไปครับ บอสเหลือเก้าสิบเจ็ดหลอดแล้ว เอ้า สู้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  ต้องคอยดูเลือดของวากาโมเรื่อยๆด้วยนะครับ
ここを少し補強しておきましょう。
ตอนนี้นางครึ่งหลอดแล้วนะ
真心いっぱいですよ。
びっくりしました。
อุ้ยอุ้ย ยิบหาย
ひゃくてん満点、
เออ ช่วยทัน
花丸です。
一息ついたら行くわよ。
ไอ้บอสนี่มันเจ้าเล่ห์นะเนี่ย
気をつけてください。
ご利益あるといいね。
ยิงไป
逃がしませんわ。
給食部の特製おせちです。
ฮิวโอ้เฟสสองเฟสสอง
次もこの調子で。
เฟสสองนี่อาจจะโดนถ้าไม่ตายบอสร่วงกันระนาวอีกก็ได้นะเนี่ย อ่า บัฟบัฟโอเค
良い一年であります
บัฟไป
ここを少し補強しておきましょう。
ように。
ยิง
逃がしませんわ。
ฮิว
よくできました。
一息ついたら行くわよ。
行こう。
บัฟ
良い一年でありますように。
เออ สวย
飴ならたくさんありますよ。
興味深い結果ですね。
ありがとう。
มา
真心いっぱいですよ。
ยิงครับ
ここでお亡くなりになりなさい。
ปัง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 โอ้คีรัวรัวคีรัวรัวสวยครับสวย ฮิวครับ
次もこの調子で。
びっくりしました。
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยบอสอันติมา อันติมา
気をつけてください。
一息ついたら行くわよ。
ยัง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 บอสบอกล้อเล่นล้อเล่น
はい、この通り。
มีการล้อเล่น
ご利益あるといいね。
真心いっぱいですよ。
มาล้อฉันคนนี้ยิงทิ้งแม่ง
หยอกหยอกหยอก
逃がしませんわ。
ฮิวตัวซับก่อน
次もこの調子で。
ありがたくもらえ。
เอ้ย ของแท้มากว่ะอ๋อยังยังยังอุ้ย เจ็บครับเจ็บครับ เจ็บครับดอกนี้เจ็บ
ここを少し補強しておきましょう。
โอเคหนึ่งทีมผ่านเลยนะไม่ไง เรียบร้อย
うん、当然
これでも一人前の教官ですから。
ถึงจะแพ้ทางแต่ก็ยังสู้ได้นะครับ ขอแค่อย่าให้นางไปยืนข้างหน้านะ เมื่อกี้ผมเนี่ยใส่เกราะแล้วทรงพลังใช่ป่ะ แล้วนางก็พุ่งขึ้นไปอยู่ข้างหน้าแทนแท้งนะครับ ก็เลยแบบรับตีน โดนโดนบอสเหยียบเล่นเลยนะครับเมื่อกี้เนี่ย หายวับไปกับตาเลย ไปยืนไปยืนอยู่หน้าแท้งอ่ะเมื่อกี้เนี่ยคือแบบโอ้ ตามนั้นเลยนะ โอเค เรามาดูสีแดงนะครับ สีแดงเป็นสีที่ง่ายสุดแล้ว อืม ที่จริงเนี่ยถ้าเราอยากจะจบบอสไวๆนะครับ เราต้องเอา support ออกตัวหนึ่งนะ support เยอะมาก เอาอาเจออกไปรู้สึกว่ามาถึงอาเจก็ตายก่อนเลยนะ ยังไม่ทันทำอะไรเลย เอาเป็นอารุมา เป็นอารุ ถึงจะแพ้ทางก็ทำ damage ได้ดีนะครับ ในช่วงต้นเกมถึงนางจะจากไป แต่ก็ยังฝาก ฝากให้อ่าอะไรนะชื่ออะไรนะลืมชิบหายแล้ว เดี๋ยวคนอวยเข้ามากระทืบผมตายหาแน่เลย
เอา
อ่าอ่าฮินะฮินะ
素晴らしい選択ね。
คืออารุเนี่ยเกาะแดงใช่ไหมครับ แพ้ทางบอสนะ บอสอาจจะ
อือฮึ
ช็อตเดียวร่วงเหมือนอ่าวากาโมเมื่อกี้นะครับ แต่ระหว่างที่พยายามยื้อไว้ก็ให้นางช่วยทำ damage ไปเรื่อยๆนะครับ จนกว่านางไม่ไหวนะ ฝากให้ฮินาเดสสานต่อได้นะครับ ก็ประมาณนี้นะ เดี๋ยวเปิดมาจะให้อารุยิง ไม่สิ ให้อ่านางิสะทำก็ได้ ทำลายตะเกียงนะ เดี๋ยวไปเลยดีกว่า มาสีแดง
移動しましょう。
練習前に確認しよう。準備は万全。
มาถึงก็เปิด buff โฮชิโนะก่อนนะครับ เพื่อเร่งฆ่าคอส
せっかくなんだし。
อ่าคอส
じゃあやりますか。
เดินไวเร็วขึ้นอย่างเห็นได้ชัดเลยนะครับ
次もこの調子で。
แล้วก็วางเลยครับ โดนทั้งบอส โดนทั้งตะเกียงครับ
礼法は略 式で。
two in one นะ two in one
ですが、敬意をお忘れなく。
อ่าโอเค
覚悟しなさい。
ตะเกียงไปแล้วครับ
ありがとうございます。
แล้วก็ buff อารุเลยครับ
はい、この
これが
อารุออก skill
くらい。
権力よ。
ดอกแรกมาเลยครับ
片手でも命中させられるわ。行くわよ。
เปรี้ยงเข้าหน้าครับ ติดครีเข้าไปดอกนี้ครับ
こんなのはどうかな。
แล้วก็เปิด เปิดเลย
練習した姿を
บรรเลงเลยฮะ
あなたに
จังหวะนี้
見せたい。
ฮิว ปั๊บยังไม่หายยิงไปก่อนดอกนี้
自由に
เปี้ยงหนึ่งหลอดนะฮะบอสยังมีเกราะเยอะอยู่นะ
鮮やかに。口に合うと良いのですが。
เอ้าใครฮิวเมื่อกี้
でも、
อืมดอกที่สองนะครับ
やりすぎないように。
ฮิวให้อารุก่อน
よくできました。
แล้วก็ยิงดอกที่สามไปครับจังหวะนี้
フィナーレを。
もてなしってやつ。
トリニティの砲撃術は優秀ですね。
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
これが権力よ。
次もこの調子で。
เอ้ยเกือบไม่ทันแม่
ここを少し補強しておきましょう。
ありがとう。
เปิดเปิดทีหน้าเลยนะจังหวะนี้
覚悟しなさい。
โอ้ยอารุโดนแรงมากนะครับด้วยความที่เขาแพ้ทางนะ
心を込めて演奏する。
ยิงดอกแรกอารุตาม
マノントロッポ。
อืม ยิงดอกที่สองครับแล้วก็ตามด้วยฮิมาริครับ
マノントロッポ。
มันเป็น combo ครับ
お客様のお見送りも
มันเป็น combo ครบจอย
丁寧に。
แล้วก็
次もこの調子で。
ฮิวแล้วก็
フィナーレを。
ยิง buff ต่อ
ここを少し補強しておきましょう。
ありがとう。口に合うと良いのですが。
เออสวยอารุยิงครับ
どう？
อืมเน้นๆครับดอกนี้
かっこいいでしょ。
ฮิวให้อารุครับยื้อเอาไว้ครับอย่าให้นางไป
次もこの調子で。
แล้วก็
これがブイアイピーのもてなしってやつ。
お客様のお見送りも
ยิงปืนใหญ่ใส่กันตุ้มตามครับจังหวะนี้เปิดฮีน่าครับเดี๋ยวก่อนเปิด
丁寧に。
これが権力よ。
บัฟโฮชิโนะก่อน
ありがとうございます。
เฮ้ยเดี๋ยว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 
びっくりしました。
หายละสี่
興味深い
สาม
ありがとう。
結果ですね。
สอง
ひゃくてん満点、
เอ้ยเฉียว
覚悟しなさい。
花丸です。
เฉียด ไปเปิด
準備ならできてる。
บรรเลงครับนัดหนึ่งโอเคเข้า
マノントロッポ。
stage สองครับ phase สองมาแล้ว
これが権力よ。
ยิงจากระยะไกล
マノン
これが
อืมแล้วก็
トロッポ。
権力よ。
ยิงซ้ำไปอีกหนึ่ง
命中よ。
報酬、
飴ならたくさんあり
支援を。エレガンテ。
อืมแล้วก็ฮิวครับฮิวตะเกียงครับลดเกราะ
次もこの調子で。
ありがとう。
びっくりしましたか？はい、
口に合うと
覚悟しな
この通り。
良いのですが、お客様のお見送りも丁寧に。
รอครับรอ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 
こんなのはどうかな。
เปิด
心を込めて
มา
演奏する。
ดอกหนึ่งอารุตาม
自由に鮮やかに。
どう？
ดอกที่สอง
かっこいいでしょ。
マノントロッポ。
อืมเน้นเน้น เขาเปิดปั๊บ โฮชิโนะแล้วก็ยิง
これが権力よ。
エレガンテ。
เปี้ยง
覚悟しなさい。
อยู่ตะเกียงครับ
よくできました。
ありがとう。
อุ้ย
お客様のお見送りも
ชิบหายแล้ว
丁寧に。
แม่งนับเขาดาวแล้ว
この
ありがとう。
ไม่นะ
飴ならたくさんありますよ。
ไม่นะ เออ อารุตายครับฮินะไม่ตายนะ
よくできました。
ありがとう。
อารุบอกกูเกี่ยวอะไรด้วย
報酬、支援を。
こんなのはどうかな。
โอเคเปิดเปิดเปิด ขอถกขอถก
お口に合うと良いのですが。
หกหก
ありがとう。
อ่ามา
これからが本番。
びっくりしました。
ยิงดอกแรกครับเปี้ยงเรียบร้อยอารุบินนะ
マノントロッポ。
เลขนับเขาดาวไปอยู่ที่ฮินะนะครับแต่เขา
みんなのおかげだよ。
อารุมันอยู่ใกล้ๆกับฮินะไง อารุเลยโดนไปด้วยนะครับ ด้วยความที่แพ้ทางนะ เกาะแดงครับ ตบรับเต็มๆฮะ คูณสองร่วงเลยนะครับ เป็นไง โอ้โห ใกล้เคียงกันนะ อารุกับฮินะนะ ใกล้เคียงกันนะ
อืม
อืม อารุนี่ damage จัดมากนะครับ
ตึงมาก
damage จัดมากเลย เป็นหนึ่งตัวที่ อ่า ควรผู้เล่น end game ต้องปั้นนะครับ เพราะว่า damage จัดจริงครับ สำหรับคนคนนี้นะ แล้วเป็นตัวละครที่ติด cri ได้ง่ายมากนะครับ เพราะว่ามี skill เพิ่ม cri rate ให้กับตัวเองประมาณสอง skill นะครับ ก็แบบ cri แบบเน้นๆนะ นางไม่ต้องการ buff อะไรมากเลยครับ จริงๆ อย่างที่เราเห็นเมื่อกี้เนี่ย เรามี buff อะไรให้กับ ฮินะเดรสบ้างครับ โอ้ มีทั้ง buff ฮิมาริเอยอะไรเอยนะครับ damage สูสีกับอารุ ซึ่งอารุไม่มี buff อะไรเลย ยกเว้นโฮชิโนะนะครับ damage ยังใกล้เคียงนะ ใกล้เคียง ใกล้เคียงมากอ่ะ ฮินะมี buff อารุไม่มีนะครับ ดู damage ใกล้เคียงกันมากเลยนะ no buff no สน no care ครับ เขาพึ่งพาตัวเองโดยที่ไม่มี buff นะ ก็ยังแรงได้นะ โอเค นี่ก็เป็นการตีบอสฮีโรนิมด เอ้ย ไม่ใช่มด มัดนะครับผม
อินโดนี มัด
ระดับ insane นะฮะ
ถามถาม
ระดับ insane นะครับ ก็ใครมีตัวละครอะไรก็ปรับปรับใช้กันนะครับ เชื่อหลายคนก็อาจจะยังไม่มี แล้วก็ ตู้กาชาเดือนนี้บอกเลยว่า
うーん、雨、降るのかな。
ข้ามได้ข้ามเลยนะครับ มันไม่ค่อยน่าสนใจนะฮะ มันไม่ค่อยน่าสนใจ ตัวที่น่าสนใจตอนนี้มีแค่ตู้รีรันอย่างชุน แล้วก็ น้องโคโคนะของเรานะครับ ตัวสารพัดประโยชน์เนาะ ได้ใช้บ่อยมากนะครับ เป็นตัวฮิวเดี่ยวที่แรงมาก แล้วน้องเวลาขึ้นห้าดาวปืนสองนะครับ นางจะหลบหลีกได้เก่งมากเลยนะ เป็นตัวฮิวที่หลบหลบเก่งมาก สำหรับคนที่มีเพชรพอผมแนะนำให้เปิดโคโคนะเอาไว้นะ เพราะว่า ตัวฮิวสารพัดประโยชน์นะ ลด cost ได้ มี skill heal ต้องสอง skill นะครับ อี เอ็กซ์ skill ก็ heal แถม cost แค่สอง cost สอง heal เป็นแสนน่ะ มีนะครับ cost สอง heal เป็นแสนนะ ผมบอกเลยนะครับ ยังมีอีกช็อตหนึ่งก็ skill รองนะครับ ส่วนอันนี้ก็ลด cost หนึ่ง มันอรรถประโยชน์มากนะฮะ บอกเลย แล้วก็พอขึ้นห้าดาวเห็นไหมครับ มัน เพิ่มหลบหลีกอีกสามร้อยสี่นะ แล้วไปดูค่าหลบหลีกของนางนะครับ หลบหลีกเจ็ดร้อยนะครับผม ถือว่า หลบเก่ง ใช้ได้นะ สามารถยืนได้คือไม่ต้องเป็นห่วงนะครับ ฮิวบางตัวเนี่ยบางก็บางยืนก็ไม่ได้นะครับ โดน damage บอสก็จะไปก่อนนะฮะมันมัน ถือว่า โอเคสำหรับโคโคนะนะครับ ตัวฮิวนะ ฮิวแบบอรรถประโยชน์จัดๆเลย มาดูตัวฮิวอีกตัวหนึ่งอ่าอะไรนะ อันนี้ก็ฮิวโอเค เดี๋ยวค่อยว่ากันเนาะสำหรับตู้กาชา ถ้าใครมีเพชรเยอะก็สามารถเปิดเก็บได้นะครับสำหรับโคโคนะนะ
อืม
หรือใครที่ซีเรียสเรื่อง arena ก็เปิดทุนได้นะครับ ส่วนตัวละคร อีกสองตัวเป็นตัวคอนเทนต์เฉพาะทางนะ ตัวนี้นะครับ ก็มี raid boss จำชื่อไม่ได้ ตัว ที่มันเราต้องเล่น debuff นะ แล้วก็อีกตัวนี้ เป็นหนึ่งตัวที่ติด debuff ได้เยอะมากนะครับ นางไม่ใช่แท้งแต่ยืนแถวหน้า ผมบอกเลยว่า เล่นยากนะครับ แต่ติด debuff ได้เยอะมาก เล่นยากแต่ติด debuff เยอะ ถ้าจะเล่นนางก็ควรอย่างน้อยก็ต้องมีห้าดาวปืนหนึ่งนะครับ เพื่อให้นางยืน ถ้าจะตี insane นะ insane มันจำเป็นต้องทำนะ แต่ถ้าไม่ตี insane ก็ สามดาวก็เล่นได้อยู่นะครับ ก็โอเคระดับหนึ่ง โอเคยังไงก็ขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมกันด้วยนะครับ วันนี้ต้องขอตัวลาไปแล้วนะ แล้วพบกันใหม่เกมหน้า จะเป็นเกมอะไรก็ติดตามรับชมกันด้วยนะครับ ไปละ บ๊ายบาย
บ๊ายบาย